สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาบอกต่อวิธีการลดต้นทุนนะคะ ในการเลี้ยงจิ้งหรีดเนาะ ซึ่งหลายฟาร์มก็อาจจะทำอยู่นะคะ แต่บางฟาร์มก็อาจจะยังชั่งใจอยู่ว่าจะทำดีไหมนะคะ มันจะทำให้จิ้งหรีดของเรา นั้นมี ผลผลิต ออกมาดีหรือเปล่าสวยหรือเปล่านะคะ อันนี้ฟาร์มเรานะคะทำ แบบนี้มา รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ห้าแล้วนะคะ ก็คือ ง่ายๆเนาะหลายคนอาจจะรู้มาแล้วนะคะ ก็คือการเอารำข้าวนะคะ รำข้าวรำละเอียดของเราเนี่ยนะคะ มาผสมกับอาหารให้กับจิ้งหรีดได้ได้กินกันนะคะ ทีนี้บางคนเนี่ยก็ผสมไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะผสมในตอนให้กินในช่วงไหนนะคะ แล้วก็จะผสมในอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ ถามว่ามันลดต้นทุนได้เยอะไหมนะคะ ก็ในช่วงที่จิ้งหรีดกินเยอะๆนะคะ ก็คือช่วงที่เขากำลังจะไปลอกคราบ ออกมาเป็นปีกเนาะ กับในช่วงที่หลังจากที่เขา ลอกคราบออกปีกมาแล้วนะคะ ก็จะกินเยอะในช่วงนั้นนะคะ ก็คือฟาร์มเราอะช่วงแรกนะคะ เราจะเลี้ยงอาหารปกติเลยนะคะ เป็นอาหารจิ้งหรีด ที่อ่าโปรตีนอยู่ไม่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตามยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย บางคนก็บอกว่ายี่ห้อนี้ละเอียดดีกินแล้วเกลี้ยง กินจิ้งหรีดกินหมดอะไรก็ก็เอาตามที่เพื่อนๆหาได้ ตามที่เพื่อนๆถนัดนะคะ ก็คือเราจะเลี้ยงโดยใช้อาหาร จิ้งหรีดนะคะ เลยปกติเพียวๆเลยนะคะ อยู่ ช่วง แรกไปจนถึงก่อนที่เขาจะติดติดกักใหญ่นะคะ ก็คือเริ่มมีกักใหญ่มาให้เราเห็น แล้วก็เริ่มกินอาหารเยอะแล้วนะคะ เราก็จะ เปลี่ยนมาผสมนะคะ กับรำข้าวนะคะ นี้ ถ้าผสมรำข้าวแล้วตัวออกมาดีไหมอะไรยังไงเพื่อนๆเราไม่พูดแล้วเนาะเพื่อนๆดูภาพเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพก้นบ่อนะคะนี่สภาพก้นบ่อของเรา นะคะ ก็ผสมให้เขาทานนะคะ แล้วก็มีการเสริมเนาะใบตอง ผักชยาหรืออะไรก็ตามที่เพื่อนๆใช้อยู่นะคะ ก็เสริมได้แต่เราไม่เสริมมากนะคะ กลัวเขาอืดท้องเนาะ กลัวเขาอืดท้องแล้วก็ลงร่วงลงไปตายนะคะ เราก็เสริมวันละหนึ่งรอบ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตอนแรกเราผสม ผสมรำข้าวนะคะ อัตราส่วนก็คือรำข้าวหนึ่งส่วนต่ออาหารสองส่วนนะคะ ก่อนที่เขาจะออกปีกเราใช้สูตรนี้ผสมนะคะ พอเขาออกปีกมาแล้วนะคะ เราใช้อัตราส่วนในการผสมคือรำข้าวหนึ่งส่วนกับอาหารหนึ่งส่วนนะคะ ก็คือเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะ ผสมออกมาให้ทานนะคะ ก็ ช่วยยืดระยะเวลาการเลี้ยงได้ทำให้ลดจำนวนตัวที่เป็นกั๊กนะคะ นี่ก็เป็น จิ้งหรีดของเรานะคะ อันนี้เป็นทองดำเนาะ ทองดำเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะได้ละ ก็ตัวใหญ่อยู่นะคะ ในความคิดนะ ตอนนี้เขาอายุก็คือ สี่สิบเอ็ด วันนะคะ เราก็กะจะจับตอนช่วงอายุ สี่สิบห้า วันเนาะ อันนี้เราเลี้ยงฟักวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ มันเป็นช่วง ปลายฤดูหนาวเนาะ อ่า วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ โอเคค่ะ ใครมีวิธีอะไรดีๆก็ มาแนะนำกันนะคะ นี้เราก็แนะนำ เป็นอัตราส่วนการผสมแล้วก็ช่วงระยะเวลาที่เราเริ่มให้นะคะ ถ้าใครให้ตั้งแต่จิ้งหรีดตัวเล็กๆนี่ก็ เกรงว่าตัวผู้จะมากกว่าตัวเมียนะคะ แล้วก็ทำให้จิ้งหรีดตัวรีบนะคะ ตัวรีบเล็ก เป็นฝอยเนาะ อันนี้ของเราเราก็ว่าเราสวยนะ จิ้งหรีดเราสวยอยู่ระดับหนึ่งนะคะตรงนี้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ